ลีทีมนะครับ
ลีจงซู
โอ้ Eagle Eye ตรงไหน ไม่เข้าใจครับฮะ
แพ้เลย
ครับ ปวดเลยปวดคอเลยฮะอ้าวออกเคล็ดแชยอนชนะเลยดีไหม
ไม่ต้องงอนไม่ต้องงอน
โอ้ล้อเล่นครับแบบผมแค่ล้อเล่น
ใช่
โอ้ทำเป็นงอนไปได้ครับ คุณ
ไม่ต้องงอนนะนิดหน่อย
คุณแชยอนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
จงซู
อะไรเหรอ
นายออกมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ข้างหลังหล่อๆตั้งหลายคน
Eagle Eye ลืมตาไว้ใจเย็นนะใจเย็นเงยหน้ารับแสงอาทิตย์หน่อยสู้แสงอาทิตย์หน่อย Eagle Eye นั่นแหละ รับพลังแสงอาทิตย์เข้าไป นั่นแหละดีมาก สู้เขาสู้เขา มาสุดยอด
แน่นอนอยู่แล้ว แชยอน
นี่
เธอจะเอาหมดเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เธอควรจะเหลือไว้สักอย่าง หัวใจฉันไง
โอ้โห โอ้โหมาอีกแล้วครับ
แน่นอนอยู่แล้ว กลับจากไหหนาน ฉันก็นอนไม่หลับเลย
ไว้นั่งเครื่องบินตอนขากลับฉันจะเป็น seat belt ให้เธอเอง
อือ
ฉันจะลงนรกแทนเธอเอง
อือ
ส่วนเธอ จะได้กลับขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห โอ้คิดได้ยังไง สุดๆครับ
ทุกครั้งที่หลับตา ฉันไม่ต้องเห็นหน้านายทุกทีเลย ฉันก็เลยนอนไม่ค่อยจะหลับ เพราะฉันฝันร้ายทั้งคืนเลย
โอ้ยโอ้ยผีไงต่อไปเลยครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
วันนี้พี่เจซอกใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
สีเขียว
ครับ
งั้นเหรอ นอกจากเธอแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างในโลกเป็นสีดำไปหมด
โอ้โหดูฮะ
ฉันเห็นทุกอย่างในโลกเป็นสีดำไปหมด
โอ้โห ทุกอย่างเป็นขาวดำไปหมดครับมีแชยอนที่มีสีสันสดใสอยู่คนเดียว
ตาเขาบอดสี
โอ้ไม่ใช่ โอ้ in love ครับช่วยมองสีมองผมให้มีสีหน่อยได้ไหมครับ ว่า Eagle Eye โอ้ยังไงฮะ
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
ตั้งแต่ฉันเล่นเกมแน่นอนอยู่แล้วกับเธอฉันก็กินข้าวไม่ลง ฉันรู้สึกอึดอัดมากเลยเพราะว่าแววตาของคุณสายตาของคุณมันรบกวนจิตใจฉันมากเลยอ่ะรู้ตัวหรือเปล่าอ่ะ
มันปิดคอหอยไว้ครับ
แน่นอนอยู่แล้ว รู้ไหมทำไมฉันต้องมองเธอด้วยแววตาเร่าร้อน เพราะเธอ มีค่าเกินกว่าที่ฉันจะกระพริบตา
โอ้โห น้องๆหนูๆฟังเข้าไว้
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ฉันสงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง
อ่า
เวลา ที่ฉันรู้สึกหนักอกหนักใจ ฉันควรจะดื่มลีจงซูเหรอ
ซูนี่แปลว่าน้ำนะ
ไม่หรอก เธอควรดื่มพักเมียงซู เธอควรดื่มพักเมียงซู
ป้าลีจงซูชนะไป โอ้ดู eagle eye eagle eye โอ้ดูฮะดูพระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์แววตาเร่าร้อนครับ Eagle Eye โอ้ Eagle Eye คนต่อไปค้างทีม
Eagle Eye ต้องเจอนี่ครับฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า เอาละครับ สองหนุ่ม